ลงไปเลย
โอเคลงไปชายหาด
ว่ายน้ำมา ว่ายน้ำข้ามหาเลยนะเนี่ยเจ๊หยอง
มันเป็นสระเด็กหนึ่งขวบ แต่ว่าเด็กทารกมาเล่น
เอาอย่างนี้มามันทำไมเหรอ เอามันลอยเหรอ เจ๊หยองนี่ฉันลอยได้นะ
พี่มาลงมาเล่นบ้าง
เนี่ยดูเสื้อเขาเลยโชว์โห
มาลองลอง กดหยุดกดหยุดกัน
เอ้า
เอ้าใส่รองเท้าไปอีก
อุ้ยกุญแจอยู่ที่ไหนแล้ว
เฮ้ยกุญแจอยู่ในถุงนะเชอ
มันอยู่ในถุงไงเมื่อกี้เอาให้
ใช่
กุญแจอยู่ในถุง
ถุงอยู่ไหนล่ะ
ผมเอาให้ต้อมแล้วไงเมื่อกี้
อยู่หน้าบ้านเรา
ถุงอันนั้นหรือเปล่าถุงถุงแก้วอ่ะ
เออ
ถุงพลาสติกอ่ะไม่มันอีกถุงนึง
มีถุงไงเมื่อกี้เอาให้ต้อมแล้ว
ลอยเลยจ้า
แนน เอ้ยตื้นแล้ว
เนื้อหมักยัง
นู่น
หมักแล้วนะ
หนักไปแล้ว
อันนั้นเป็นช้างพ่นน้ำ
สิงโตพ่นน้ำ
<laughs> เอาไม่ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
มันไปสิงคโปร์
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายรูปกับ เสือโคร่งต่อ
วันเกิดเจ๊หยองพาไปสวนสัตว์
เออวันเกิดเจ๊หยองเดี๋ยวจะพาไปสวนสัตว์พรุ่งนี้
เมื่อกี้พาไปแล้วดูตัวเงินตัวทองมาแล้ว
เอาอันนี้ไงหมาพุดเดิ้ลเหรอ
เดี๋ยวตายเดี๋ยวเสือคาบคอตายเลย
เขาไม่กัด
รู้ได้ไงว่าไม่กัด
เขาเลี้ยงเป็นสายพันธุ์ผสมแล้ว
เธอเห็นไหมไอหมาพิษบูขนาดยังกัดยังของตาย <laughs> อันนี้เราเป็นใคร
อันนั้นหมาหรือเสือ
เราเป็นผู้เยี่ยมชม
เขาเปิดหลายที่แล้ว
สำหรับเด็กนี่ครับ
สระเด็กน้อย
ฝึกว่ายน้ำเนี่ยก็ว่ายน้ำตีตีตีไป
มันไม่ลึก
มันยืนได้เลยมัน
มัน
นี่ไงก็ปีนไป
สระน่าเล่นมาก
จมเปล่า
ไม่จม
อยู่ได้ที่ว่าจะจม
เกยตื้นไปแล้ว
มันไม่จมเนี่ย
ฝึกว่ายน้ำไป
สระน้ำนะครับ
อันนี้ถึงเรียกสิงโตที่มันมีสิงโตว่ายน้ำ
เออ สนุกไหมสายฝน
สนุกค่ะ
เออ
สนุกมากค่ะ
เออ
มา
เดี๋ยวจะไปจุดไฟแล้วนะ หิวแล้ว
เออหิวแล้วค่ะหิวแล้ว
หิวแล้ว
หิวหมูกระทะเหรอ
หิวแล้วค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวฉันยังไม่ย่อยเลย
หมูกระทะป้าปุ๊
คิดเล่นนะ
เม็ดน้ำยังไม่ย่อย
อืม
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ย่อยเลย
สงสัยต้องกินแมกนัมต่อ
เฮ้ย นี่มันสิงโตหรือว่าอะไรเนี่ย
สิงโต
ฮะ
เจ๊หยอง
มันลอยใช่
เจ๊
สิงโต
ไหมมันลอย
หยองจะมาอยู่ตรงน้ำดิเธอจะเป็นสิงโตอ่ะ
เหรอเนี่ย
สิงโตพ่นน้ำ
นี่มันลอยได้ใช่ไหม
สิงโตว่ายน้ำ
เอาไป นะเอาขึ้น มารับแล้ว
เอาละ
มารับเราไปปล่อยน้ำนะ
เอาสไลด์มาแล้ว
บ้านเราไปหาที่พัก
ไปหาอะไรกินเถอะ
ฮะ
อ่ะ สายฝนเล่นน้ำไงหน้าทำไม
ไม่น่าสดมากเลยค่ะ
เออ
หลายคลิปแล้ว